ดูข้าวทุ่งนาตอนเช้าครับ บรรยากาศตอนเช้า ทุ่งนาเจ้าคุณปู่ เมื่อไหร่จะเปิดเผยตัวสักทีไม่รู้ครับ ทุ่งนาเจ้าคุณปู่ ข้าวงามๆ ครับ โอ้ งาม นะครับ บรรยากาศตอนเช้า ข้างทางครับ จะไปทำงาน ทุ่งนาสวยๆ คิดถึงบ้านเด้ครับ เห็นทุ่งนาแล้วคิดถึงบ้าน นี่ถนนครับ ถนนทำงาน ข้าวงามๆ นี่จอดถ่ายครับ นี่ ไปทำงานตอนเช้าครับ สวัสดีครับ